ดีครับวันนี้ช่างอ้อนไม่มีงานกับตาเปียกสองคนก็เมื่อเราลื้อลื้อเขาเรียกว่าโรตารี่ โรตารี่ที่ตีดินออกมาเขาก็จะมาเปลี่ยนฟันมันอย่างนี้ครับ ดูนะครับเขาก็เอาฟันใหม่แบบนี้มาดูนะ นี่ฟันใหม่แล้วก็ไป ซื้อน็อตมาใหม่ แล้วก็มาขันอย่างนี้ครับเนี่ย เราต้องแต่งให้มันเข้าที่เดิมก่อนไอ้โรตารี่พวกนี้มันเป็นตัวตีเฟืองตีฟางนะครับเนี่ย ฟางหรือว่าตีดินให้ฝุ่นละอองมันออกเขามีน็อตสองตัว พอเราลื้อไปแต้มบูทที่วันเราถอดวันนั้นอะ วันนี้เราก็เอาตัวนี้มาซื้อใหม่มาแล้วก็ขันนี่ดูนะครับ ดูตาเปียกเนี่ยแกเป็นช่างฝีมือจริงๆครับเนี่ย แล้วก็ มี มีเด็ก ด้วยอะไรด้วยมีไอ้หลง แล้วก็มีเด็กเล่นอยู่ครับ ที่เดินบ้านเนี่ยรถเด็กก็ปั่นจักรยานมาสองคนสามคน เขาก็เล่นซ่อมรถเหมือนกันเนาะ เอา้าก็เล่นไปวะเขาไม่ว่าอะไร คนหนึ่งชื่อชื่อเคาน์เตอร์คนหนึ่งชื่อโควิด เขาก็เล่นกันอยู่สองคนเลียนแบบผมก็เดินออกมาถ่ายแล้วก็เดินกลับมาดูตะเปียกต่อ ครับเนี่ยวิธีซ่อมรถไถ เด็กมันก็เลียนแบบผู้ใหญ่แหละครับ ดูครับวิธีขันน็อตของตาเปียกนี่มีกุญแจแค่สองตัวราคายี่สิบบาทนะครับทำไปจ้างเขาก็สามพันกว่าครับมันไม่คุ้มครับน็อตตาเปียกเนาะ เราเอาไปให้เขาซื้ออะไรใหม่มาแล้วก็มาถอดออกเองเปลี่ยนเอง ทำเองแล้วก็ไปทำนา ก็ไปเกี่ยวข้าวก็ได้ข้าวมาก็จะเอารถไถไปตีได้ไม่มากหรอกนิดเดียวหกตัน คำว่าหกตันนี่ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสามเดือนครึ่ง ครับนี่ก็เป็นคนเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูนะครับการเปลี่ยนโรตารี่ ผมก็ถ่ายทำให้ดูแล้วก็เดินไปถ่ายเด็กเล่นๆอยู่ด้วย ครับอันนี้คือช่างอ้อนครับว่างจากการตัดผมวันนี้มันเป็นวันพุธ เราก็เลยมาทำรถไถ ทำรถไถเพื่อที่จะเอาโรตารี่นี่ไปตีเทือก มันพังมันหลุดหมดเลยเนี่ย ที่ถอดมานี่นี่ครับตัวรถไถนี่ คันนี้แหละครับใช้มาแล้วสามสิบปี ซึ่งมันทำเงินให้ได้ประมาณหกล้านกว่าแล้วนี่ รถไถคันนี้เราดูแลเรารักษาดี ดูนะครับนี่โรตารี่มันพัง นี่ดูนะครับ พังก็รื้อออกมุ่นมุ่นกระเตอะเลยครับนี่ เราก็มารื้อออกแล้วก็มาเปลี่ยนบูทเปลี่ยนอะไรนี่โอ้ยังไม่เอาเข้ากันเลยมันดูไม่ได้เลยครับนี่ พังหมดลูกปงลูกปืน ฝาเฟือมันนี่ดู มันพังหมดเลยนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ ที่เราบอกว่ามันพังวันนั้นแหละมาถอดมัน ถอดออกไปนี่ นี่ครับ นี่ตัวรถมันทำเองครับนี่ ช่างเปียกแกทำเองนี่ รื้อออกมาแล้วก็มาขันน็อตใหม่นี่ ครับ ถ้าไม่เชื่อก็ทดลองดูนะครับเนี่ย โอ้โหช่างเปียกแกไม่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย พังให้มันพังไปแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนน็อตขันน็อตใหม่ ครับ จะให้ช่วยยกให้ตาอ่อนให้ช่างอ้อนช่วยยกอันไหนครับขยับออกมาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขันนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนเออนั่นขันใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ
ขันทีละทาง
ครับ ครับขันทีละข้างแค่เปลี่ยนน็อตเฉยๆน็อตตกตัวเท่าไหร่พี่เปียก
หกแปดบาทได้เปล่า
น็อตตัวละแปดบาทถ้าเราไปจ้างช่างมันเอาตัวละหนึ่งร้อยบาทมันค่าถอดด้วย ครับนี่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เดี๋ยวคมคมคม
เด็กก็มาด้วยเลยมาช่วยซ่อมด้วย ครับ นี่เห็นไหมครับ เมียเขาเอาแต่เงินแล้วเขาก็ไปนอนดูเนาะตะเปียกเนาะ ขอเงินก็ด่าอีก อืม ครับ นี่ครับวิธีซ่อมง่ายๆครับเคล็ดลับ <coughs> เปลี่ยนฟัน ฟันตัวนี้ที่เราซื้อมาตัวนี้ตกตัวเท่าไหร่พี่เปียก
ตัวนี้ตัวแปดสิบ
ตัวละแปดสิบบาทครับเนี่ยถ้าไปให้ช่างทำมันก็ตกตัวละร้อยกว่า มันก็ไม่คุ้มครับเราไปซื้อที่ร้านคูโบต้าอะไรรถยนต์นะครับ ครับ นี่เห็นไหมครับ ปึ๊บดูการเปลี่ยนเขาโอ้วิธีทำ ทำเองในครัวเรือนก็ได้นะครับไม่ดีก็โทรถามช่าง <coughs> ครับ อืม
ต้องใส่สลับสลับ
อืม ต้องใส่ฟันนี่ต้องใส่ให้สลับกันนะครับให้ตัวโค้งมันมา ให้ตัวโค้งมาทางนี้ทางซ้ายและทางขวาถ้าใส่ไปทางเดียวกันมันจะ มันจะไม่หมุนนะครับนี่ นี่ ต้องตีให้มันได้ฉาก ครับ ครับ อันนี้ก็ตีให้มันตรงครับน็อตมันเอียงซึ่งไปแต้มมาแล้วมันเอียง ผมจะให้ได้หกนาทีครับขอบคุณมากครับตอนนี้ตอนนี้ห้านาทีอยู่ ผมก็เลยทำให้ดูเป็นแนวๆไปห้านาทีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ